สวัสดีครับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ครูโจ จะมาสอนวิชาศิลปะนะครับ ในหัวข้อเรื่อง การออกแบบสร้างสรรค์งานสื่อผสมนะครับ นักเรียนลองดูตัวอย่างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ศิลปะสื่อผสม ศิลปะสื่อประสม หรือศิลปะสื่อผสม หมายถึง ผลงานที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นนะครับ โดยใช้เทคนิคและวิธีการของศิลปะ ทางด้านทัศนศิลป์หลายๆแขนงนะครับ มาผสมผสานทำให้เกิดผลงานที่อยู่ในชิ้นเดียวกันนะครับ โดยเน้นหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ แสดงออกถึงอารมณ์สะเทือนใจ ของผู้สร้างนะครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้ในการสร้างผลงานสื่อผสม สามารถหาได้จากวัสดุธรรมชาติ เช่นวัสดุจากพืช สัตว์ และแร่นะครับ ส่วนวัสดุสังเคราะห์ เช่น กระดาษ พลาสติก โลหะ เป็นต้นนะครับ การออกแบบสร้างสรรค์งานสื่อผสม แบ่งออกเป็นแบบนี้นะครับ ทักษะในการผสมผสานวัสดุ การสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ การสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุสำเร็จ การสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุของศิลปินไทย การออกแบบสร้างสรรค์งานสื่อผสม แบบทักษะในการผสมผสานวัสดุ ก็คือ การสร้างผลงานแบบผสมผสานวัสดุอย่างน้อย 2 ชนิดขึ้นไป โดยใช้เทคนิคผสมผสานในภาพ 2 มิติ หรือ 3 มิติก็ได้นะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ ศิลปะสื่อผสมจากวัสดุธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็น ใบไม้แห้งนะครับ มาประกอบกัน แล้วก็จะมีอีกเทคนิคนึงก็คือการวาดภาพระบายสีประกอบนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมีการวาดภาพ แล้วก็ นี่คือ หัวหอมนะครับ มาทำเป็นกระโปรง การออกแบบสร้างสรรค์งานสื่อผสม แบบการสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ ก็คือการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยการสร้างงานรูปแบบใหม่ตามจินตนาการของศิลปินนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ ศิลปะสื่อผสมจากวัสดุสังเคราะห์ อันนี้ก็จะเป็น มีการวาดภาพ แล้วก็มีเอาพวก ลูกปัดนะครับ มาประกอบ อันนี้ก็จะเป็นวาดด้วย แล้วก็มีพวกแพ็กเกจของ ต่างๆนะครับ มาทำเป็นกระโปรง อันนี้ก็จะเป็นงานกระดาษ ฉีกตัดแปะนะครับ ได้งานศิลปะแบบใหม่นะครับ สื่อผสมจากวัสดุสังเคราะห์ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษนะครับ กระดาษลัง อันนี้ก็จะเป็นพวกขวดน้ำฝาขวดนะครับ มาประกอบเป็นงานชิ้นใหม่นะครับ พลาสติกจากพลาสติกนะครับ การออกแบบสร้างสรรค์งานสื่อผสม อีกแบบหนึ่งก็คือการสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุสำเร็จนะครับ ก็คือการประกอบวัสดุสำเร็จรูปต่างๆ ในผลงานศิลปะ ตามแนวความคิดและทัศนคติของศิลปินนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ ก็จะเป็น โลหะแล้วก็พลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระป๋องที่มันสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็ฝาเป็น พลาสติกนะครับ นี่อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าจะมีช่วงยาวขึ้นนะครับ การออกแบบสร้างสรรค์งานสื่อผสม อีกแบบหนึ่งการสร้างสรรค์ ศิลปะจากวัสดุของศิลปินไทยนะครับ ก็คือในแต่ละท้องถิ่นของไทย มีวัสดุที่หาได้ในแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกัน และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งสามารถนำมาสร้างผลงานทางศิลปะตามแนวความคิดและทัศนะของศิลปินนะครับ ลองดูตัวอย่างสื่อผสมจากวัสดุท้องถิ่นนะครับ นี่จะเป็นผีตาโขนนะครับ เป็นเฉพาะถิ่น เขาก็จะใช้ วัสดุในท้องถิ่นมาทำงานศิลปะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวเนี่ยนะครับทำมาจากหวดนะครับ อันนี้ กาบมะพร้าวนะครับ มาทำส่วนต่อตรงนี้นะครับ ผีตาโขนนี่จะเป็นท้องถิ่นที่จังหวัดเลยนะครับ สื่อผสมจากวัสดุท้องถิ่น อันนี้ลองมาดูบางทีเราไม่รู้ว่าหวดนั่นคืออะไรนี่นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ อันนี้เนี่ยครับหวดนะครับ ใช้นึ่งข้าวเหนียวนะครับ ส่วนนี้คือ กาบมะพร้าวที่เอาไปต่อนะครับ ในวงกลมสีแดง มาดูคำถามนะครับ ข้อใดเป็นวัสดุเหลือใช้กนิตยสารกำลังอ่าน ขขวดน้ำมันพืชที่ใช้หมดแล้ว คหนังสือพิมพ์ฉบับใหม่ล่าสุด ง กระดาษห่อของขวัญจากร้านค้านะครับ นักเรียนลองตอบดูนะครับ ตรงกันไหมครับ ขอไข่นะครับ ขวดน้ำมันพืชที่ใช้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าขวดน้ำมันพืชที่ใช้หมดแล้วจัดเป็นวัสดุเหลือใช้ มาดูคำถาม ข้อต่อไปนะครับ ข้อใดเป็นการสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุเหลือใช้นะครับ ข้อกการนำกะลามะพร้าวมาสร้างผลงาน ข้อขอการนำหนังสือมาสร้างผลงานใหม่ ข้อคอการนำผ้าผืนใหม่มาสร้างผลงาน ข้องอการนำกระถางดินเผาใหม่ มาสร้างผลงาน นักเรียนลองตอบนะครับ ถูกต้องไหมครับ ข้อกอไก่นะครับ การนำกะลามะพร้าวมาสร้างผลงาน เพราะว่ากะลามะพร้าวเป็นวัสดุเหลือใช้จากการใช้ทำอาหารนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ